รายการปิดบัญชี โอนปิดมูลค่าสินค้าคงเหลือต้นงวดและบันทึกสินค้าคงเหลือปลายงวด เราก็จะเข้าไปที่ระบบบัญชีแยกประเภท แล้วก็กด Workflow แล้วก็ลงรายวัน Voucher แล้วเราก็มาเลือกสาขา ศูนย์ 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 สำนักงานใหญ่ สมุดรายวัน จี เจ สมุดรายวันทั่วไป กดโอเค แล้วก็กดเพิ่ม แล้วก็เข้ามาใส่วันที่ สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง ห้าสี่ แล้วก็ใส่ C อ่า แป๊บ แล้วก็ใส่ C ค่ะ เดี๋ยวไม่ใช่ เลือกปิดสินค้าคงเหลือปลายงวดกรณี Periodic โปรแกรมก็จะประมวลค่าให้ค่ะ แล้วก็จะขึ้นมา แล้วก็ เอฟ สิบ บันทึก ก็ yes กด escape ออก escape cancel แล้วก็เข้าไปที่ ระบบบริหารสินค้า แล้วก็รายงานสินค้า แล้วก็ workflow อ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดโอเค ทำการปริ้นค่ะ ก็ escape cancel เป็นอันเสร็จ